คุณเนตรนภาบอกว่าแอบมาดูพี่คชาระหว่างทำงานขอบคุณนะครับ คชาเปิดแอร์กี่องศาพี่บังปอนสวัสดีครับ เปิดแอร์กี่องศา ของผมในห้องตอนนี้น่าจะ20ครับ โอ้ ลำพังรักเธอคนเดียวทำให้ลำบากใจมากอยู่แล้ว ยังมีเขาเข้ามาแข่งเข้ามาแบ่งแย่งเธอจากฉันไป และเหมือนจะรู้ชะตาคงไม่มีปัญญาสู้เขาได้ และเหมือนต้องถอยทางไปและคนตัดใจ ก่อนจะต้องนอนร้องไห้มากกว่าที่เคย เมื่อเกมรักยังไม่จบยังไม่อยากจะนับหยดน้ำตา ก่อนนอนฉันภาวนาให้เข้ามาด้วยใจไม่จริงจัง แม้รู้ฉันไม่ดีพอแต่จะขอบอกรักให้เธอฟัง แม้รู้ว่าเกินกำลังที่จะแบกหวังสามซา แต่ใจก็สั่งให้รักไปเสียใจเลือเลือสามซาไม่เอาลูกโทรศัพท์ป๋า หนูงานนี้ไม่ได้ค่ะหนูเล่นนี้ไม่ได้ค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะเอาไปด่วน เสียใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจ เก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าไปยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ เอาไปเท่านี้พอ ไอโยสวัสดีทุกคนฮะ สวัสดีป้าเป๊สวัสดีจ้า มีเพลงไหนที่ชอบเป็นพิเศษของดรฟูไหมอันนี้ผมบอก ตามตรงเลยว่าผมไม่ค่อยได้ฟังดรฟูสักเท่าไหร่นะผมก็จะรู้จักเพลงที่แบบ เพลงฮิตๆอะครับ ส่งดอกไม้กำลังใจนักร้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกดอกไม้ที่ส่งมาให้นะฮะ บางบอนหิมะตกเหรอขอบคุณ ใครส่งมาให้นะพี่เจี๊ยบปะขอบคุณนะครับ พี่เจี๊ยบสวัสดีจ้ามานานหรือยังแป๊บหนึ่งมายังไม่นานฮะเข้ามาฝากกดหัวใจฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เอ้ยอ๋อ ขอบคุณคุณนุกนี้ขอบคุณป้าปิ๊บนะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกดอกไม้เลยครับ ลูกสาวเริ่มซนแล้วเหรอนิดนึงฮะ เริ่มงับเริ่มแบบพอเห็นสายชาร์จโทรศัพท์มันห้อยอยู่ชอบมาแงบแงบแงบ แชร์แล้วขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เมื่อไรน้องแค่คันฟันไม่ได้โซนลูกสาวจ๋าชื่อตัวเองจำชื่อตัวเองได้ยังเริ่มได้แล้วครับเริ่มละ เริ่มแบบเรียกอยู่เรื่อยๆน่าจะดีขึ้นแหละครับ Is the new cat a little girl? Yep. ใส่หมวกยังคะยังครับ Girl sure. Yep sure. ก่อนมาอยู่กับชาชื่ออะไรไม่มีชื่อครับ วันนี้ปวดท้องไม่ค่อยสบายขอกำลังใจหน่อยค่ะ ถุงน้ำร้อนครับไม่รู้ว่าปวดท้องแบบไหนนะแต่ถ้า period ต้องมีถุงน้ำร้อนครับ ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้ครับผม แล้วก็ดื่มน้ำพักผ่อนนะครับเป็นกำลังใจให้นะ คงเดชแมวเป็ดเลยยังไม่มาเลยเป็นกำลังใจให้นะรอเรนทอแล้ว โอ้ย เคยนั่งตรงนี้เก้าอี้ตรงนี้ ข้างๆเธอชุดน่ารักจังขอบคุณครับ คุยกันได้นะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะ แบ่งอากาศหนาวมาบางนาบ้างได้บ่เปิดแอร์ครับ เปิดแอร์เท่านั้นพี่เอ๋ สวัสดีทุกคนฮะคอจออยู่ นี่เปิดพัดลมอีกอย่างด้วยค่ะเมื่อวานเงินดิจิตอลวันนี้จะ เมื่อวานมีเงินดิจิตอลวันนี้มีอีกไหมนะนั่นสินะ เธออยู่ที่ไหน เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เจอ จบแล้วก็เข้าใจ แต่จะให้ทำยังไง เมื่อในหัวใจ ยังจดจำงานวันไหลธีมดอกไม้แน่นอนใช่ไหมใช่แล้ว มือโดนอะไรมาเป็นแผล ไม่รู้เลยอ่ะ อันนี้ฝุ่นไหมคะใช่ครับฝุ่นครับผม จะจองทันไหมผมว่าทันครับป้าปิ๊บขชาสน ขอบคุณแวนนะฮะ ฉัน มินคุณมิ้นบอกว่าจับกีตาร์แล้วนี้ต้องขอเมียนานาชาติ ไม่อิงนิยายฉันมีเมียหลายในจักรวาล เล่นไม่เป็นอ่ะคุณมิ้นขอโทษทีนะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี35คนนะครับเข้ามาก็ ทักทายกันได้นะครับขอบคุณคุณนุ้งนิกสำหรับดอกกุหลาบที่ส่งมาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับ โบโบ <laughs> ชื่อนี้หรือเปล่า คุณโบโบหรือคุณโบโบ Shining Star Hello Hi ใช่ครับ โอเค พี่ปะทู <laughs> น้องกระชาครับสวัสดีครับ <coughs> ขอบคุณคุณเนตรนภาฮะ ทันดูไลฟ์เย่ยินดีด้วยครับเข้ามาคุยกันได้นะพี่ปลาทูนะ คุณส้มครับ คชาไม่ได้มาไลฟ์ทุกวันครับผม ค็อกเทลสักเพลงไหมเพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรดีนะ ค็อกเทลสักแก้วไหม คุณเนจี้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะ ค็อกเทลสักแก้วไหมจะพอแล้วแก้วเดียว <laughs> วันนี้ได้ดูไลฟ์ดีใจยินดีด้วยครับ ดีใจเหมือนกันครับที่ได้เจอนะครับ เฮ้ยหนูมินหวัดดี <laughs> กินไม่เสร็จเลยเหรอ FC จากคชาบราเธอร์ขอบคุณนะครับ คุณเนจี้บอกว่าเป็น FC จากคชาบราเธอร์ขอบคุณมากๆครับ มาคุยกันนะวันนี้ พี่เจขอบคุณครับ ดอกกุหลาบเยอะเลยขอบคุณนะครับ คุณเนจี้ชอบดูคอนเทนต์ไหนบอกได้นะครับ ชอบดูคอนเทนต์แบบไหน โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใคร โปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหนหยาดเหงื่อฉันยินดีเสียไปน้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้ โอ้ขอบคุณหนูมินฮะ ร้องไห้มันออกมาเธอหากมีน้ำตาเก็บอยู่ข้างใน What is your current favorite song? For this moment, I think Ghost from Jeff Satur. Yep.
โปรดเธอให้น้ำตาล้างความเจ็บปวด โปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยบาดแผล เลือนลางลบเลือนไป ให้น้ำตาฉโลมหัวใจให้มันหาย โปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยอดีตและบอกตัวเองจะร้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะไม่ตาย ร้องไห้มันจนหายแล้วเธอจะลุกขึ้นอีกครั้ง ขอเวลาขอจอแป๊บ ขอบคุณนะครับ อยากฟังเพลงอะไรถ้าเล่นได้จะเล่นให้นะฮะ โอ้ 50%แล้วขอบคุณครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับพี่เจขอบคุณนะฮะ Little Pixie วัดพี่ชาสวัสดีครับสวัสดีครับ ชู สวัสดีฮะ พี่เจฟสักเพลงไหมเพลงพี่เจฟสูงอ่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ฉันก็ไม่คิดมาก่อนฉันก็ไม่นึกมาก่อนฉันก็ไม่รู้มาก่อนว่าจะเจอแล้วก็ได้พบกันอีกแล้วก็ได้เห็นกันอีกแล้วก็ได้พูดกันอีกจะได้เจอสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างไปเที่ยวที่ไหนมา สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้ากินข้าวเช้าแล้วกา Say hello สักนิดคิดถึงเธอมากเลย Oh, you don't say goodbye. หืม I really love your voice. My pleasure. Thank you so much. ขอบคุณพี่เอกครับ ขอบคุณนะฮะ อาจจะเป็นเพราะฉันไม่อาจทนหรือฝืนให้รักเรากล้ำกลืนกันต่อไปได้ไหวอาจจะเป็นเพราะเธอมีเขามาในใจทำให้รักเบาบางไปกว่าเดิม อาจจะเป็นเพราะฉันเริ่มหมดแรงและท้อนานเท่าไรที่รอคอยเธอเรื่อยไปอาจเป็นเพราะใจ เธออ๋อ อาจจะเป็นเพราะใจเธอนั้นเริ่มสั่นไหวเคยรักกันยังไงกลับลืมอยากที่จะลืมเธอ ลบเลือนภาพจากใจ อยากที่จะลืมไป ลบเธอจากวันนี้เหนื่อยใจที่มีเธออยู่เหน็ดเหนื่อยกับการรอคอยจิตใจละเมอเลื่อนลอยเฝ้าคอยใครสักคนที่ยังคงมีความรักให้ไป แต่มันยิ่งไกล ยิ่งห่างรักเราเลยดูจืดจาง หมดหนทาง ไปต่อ บูยา ซันซ่า ซันซ่าคะ หูเคลือบทอง ไม่ขนาดนั้น ขอบคุณนะครับที่ชมครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ไหนซันซ่าซันซ่าอยู่ข้างล่างครับซันซ่าอยู่ตรง เท้าป้าป๋า ซันซ่า cover เป็นพรมเช็ดเท้า เสียงพี่ฟังแล้วผ่อนคลายมากเลยค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ชอบเสียงนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ว้าว ขอบคุณพี่เอครับ ขอบคุณนะฮะ ทัดผมอีกที แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพสุธา ดวงฤทัยหรือดวงดาราหรือดวงแก้วตาดวงดาวดวงไหน